นีมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองนะคะ พิมพ์ลายดอกค่ะ เป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายนะคะ เนื้อผ้าที่มีน้ำหนักทิ้งตัวได้ดีอะค่ะ คุณลูกค้า มาพร้อมเทคนิคพิเศษนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ detail นะคะ ทรงคอกลมจับจีบด้วยผ้าชีฟองรูดระบายนะคะ คุณลูกค้า และเทคนิคพิเศษตรงนี้ก็คือนำผ้าชีฟองผืนนี้นะคะ มาอัดพีชนะคะ โดยรอบนะคะ หน้าหลังอะค่ะ คุณลูกค้าแล้ว ตัดขอบด้วยกุ้นสีนะคะ สีชมพูจะเป็นกุ้นสีเขียวนะคะ คุณลูกค้า ตัดกับสีใบไม้ลายผ้าค่ะ คุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีกระดุมให้สองเม็ดนะคะ นี่นะคะที่ว่าอัดพีชโดยรอบนะคะ โชว์ลายผ้านะคะ สีกรม สีกรมอัดพีอัดพีชแล้วนะคะ กุ้นสีด้วยสีครีมอะค่ะ สีครีมสีเบจนะคะ ตัด สวยอะค่ะคุณลูกค้า และด้านในนะคะ ด้านในของช่วงที่อัดพีชนะคะ ก็มีการนำผ้าตะข่ายมา เย็บให้นะคะ เพื่อ detail ช่วงอัดพีชจะได้อยู่ทรงนะคะ คุณลูกค้า ไม่ระคายผิวแน่นอนค่ะ คุณลูกค้า อันนี้นะคะ เปิดกระดุมให้ดูนะคะ ถ้าคุณหากคุณลูกค้าไซส์ที่ใหญ่ขึ้นไม่ต้องกังวลนะคะ คอจะทำกว้างขึ้นนะคะ ทรงแขนขอบแขนทุกอย่างจะขยับขึ้นนะคะ อย่างคุณลูกค้าจะสงสัยว่าไซส์ S M L เนี่ยห่างกันไซส์ละกี่นิ้ว ไซส์ละสองนิ้วนะคะ ไซส์ไซส์อกจะห่างกันทุกสองนิ้วนะคะ ทุกขนาด ก็คือไซส์ S M L X L สอง X สาม X ก็คือ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นะคะ รุ่นนี้ทำมาสามสีนะคะ พี่นีใส่สีเขียวเหนียวซับค่ะ คุณลูกค้า ขออนุญาตนะคะ พี่นีใส่สีเขียวนะคะ ตัดด้วยขอบ สีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ สีสวยค่ะ สีพาสเทลค่ะ คุณลูกค้าจะนำมา match ใส่คู่กันกับกางเกงกระโปรง ใส่กับยีน ใส่เที่ยวหรือใส่ทำงานได้หมดนะคะ ใส่ออกงานก็ได้นะคะ คุณลูกค้า ทรงแขนประมาณสี่ส่วนนะคะ พิเศษรุ่นนี้ก็ทรงแขนเว้านะคะ ไม่ต้องกลัวโปนะคะ รุ่นนี้เทคนิคแพรวๆจริงๆค่ะ มีระบายให้สองชั้นนะคะ คุณลูกค้าตัดขอบกุนนะนะคะ นี่นะคะ โชว์นิดเดียวค่ะ คุณลูกค้าไม่โป๊ค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ แล้วแต่งระบายให้ สวยค่ะ detail ทำมาสวยขอบแขนนะคะ จะอยู่ช่วง ระหว่างตรงกลาง ข้อศอกและข้อแขนนะคะ ทำกว้างค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ วงแขนกว้างอะค่ะ คุณลูกค้า ซับในชีฟองเย็บติดให้นะคะ ใส่ออกงานได้ใส่ได้หลายๆโอกาสนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ น้อมรับทุกออเดอร์นะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์บันทึกโพสแชร์โพสด้วยนะคะ ไม่แน่ใจสีขนาดเสื้อสอบถามเพิ่มเติมมาที่คอมเมนต์นะคะ เพนนีตอบเองค่ะ ตอบช้าแต่ตอบนะคะ คุณลูกค้า ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวยรวยปังไปด้วยกันนะคะ คุณลูกค้า สวัสดีค่ะ